เอ๊ะยังไงครับ ธัญญ่าอาร์สยามฟาดแคปชั่นจุกแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆ เรียกว่าเป็นอีกคู่รักในวงการบันเทิงที่จบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับนักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยามกับนักร้องหนุ่มอ๊อฟศุภณัฐหลังจากฝ่ายหญิงได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์เนื่องจากทางด้านฝ่ายชายผิดสัจจะที่ให้ไว้ โดยต่อมาหนุ่มอ๊อฟได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าสาเหตุทั้งหมดเจ้าตัวขอรับผิดคนเดียว ยอมรับว่าไปคุยกับคนอื่น แต่ไม่ใช่ชู้สาว ยืนยันไม่ได้คบซ้อน และตอนนี้ก็เลิกคุยกับคนนั้นแล้ว ล่าสุดเอ๊ะดูเหมือนเรื่องจะไม่จบ เมื่อสาวธัญญาได้ออกมาแฉคำคมสุดเด็ดของเพจเจ๊มอยร้อยแปดที่เขียนว่า การ move on ไวไม่ผิด เพราะคนเราเฮิร์ตใจต่างกัน แต่การ move on ที่แบบไปงุงี้กับคนที่คุณบอกไม่มีอะไร อีคนที่เคยทำให้เรามีปัญหากัน มันทำให้สงสัยนะว่าสรุป move on ไวหรือเคยคบซ้อน พร้อมกับได้ระบุข้อความแอบสะดุ้งเอาไว้ว่า แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆ เหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ตัวหลอกซับซ้อนซับก็มานะคะ